เออ
วงใหม่ล่าสุดจาก DMDMUSIC ชื่อวงว่า
Drake
DEXX
DEXX
มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ ชื่อซิงเกิลว่า Clang Clang
อืม
ไปดูกันเลยจ้า
เพราะเธอน่ะเริ่มก่อน lose control into the red zone
ตีตี
อาการมันเริ่มออกเธอ
โอ้ยหล่อมา
เอาไว้
ก
ดี Ready and alive for the green light ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไป
โอ้โหไง อึ้งอยู่อึ้งอยู่
แบบว่า Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.
นี่ Clang Clang
Welcome to my game นี่อโซนเด็กเร็วแรงยิ่งกว่าปกติเธอก็รู้ว่าแถวนี้ไฟแรงแบบ เพราะเธอน่ะเริ่มก่อน lose control into the red zone อาการมันเริ่มออก
โอ้
ภาพก็สวยเนาะ
เธอระวังเอาไว้ให้ดี Ready at the light for the green light two ให้เธอรีบมาเข้าที่ระวังไป One ฉันจะอยู่กับเร
โอ้โห ตายตาย
Here we go, here we go, shitty shitty clang clang.